สวัสดีค่ะ พี่จู้นะคะ เอ่อที่ตัดสินใจมาทำเพราะว่าเห็นเห็นเพื่อนทำค่ะ แล้วก็ชอบอยากสวยเหมือนเพื่อนค่ะ ก่อนทำถามว่ากังวลไหมไม่นะคะ เพราะว่า รู้จักคุณหมอมานานค่ะ แล้วก็มั่นใจใน มั่นใจในคุณหมอมากๆค่ะ เจ็บไหม หลังจากทำเสร็จนี้ไม่ก็ไม่เจ็บนะคะ อาจจะมีแค่ ตึงๆประมาณนี้ค่ะ เจ็บบ้าง แล้วก็ถามว่าประทับใจไหมหลังทำประทับใจมากค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราเกิดการเปลี่ยนแปลงกับเรามากเหมือนกันทำให้หน้าเด็กขึ้นค่ะ มีคนทักเยอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนที่รู้จักเห็นแล้วก็มามาทำต่อด้วยนะคะ ค่ะ